Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just
โอเคก็กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมก็มาอยู่กับผมช่อง P-Speed Racing อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวรถคันหนึ่งนะครับผมที่เห็นในปกคลิปเนาะก็น่าจะไม่แปลกหูแปลกตากันมากนะครับแต่สมัยนี้ ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่มีที่มี <laughs> ที่มีของชุดแต่งเต็มนะครับผมเกือบเต็มเรียกเขาว่าเกือบเต็มดีกว่า โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอินเสิร์ตรถกันก่อนนะครับไป
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but
โอเคครับผมเราก็มาอยู่กับนี่นะครับ Z สามร้อย ตัวนี้เลยเห็นไหมสวยสวยจัดๆอ่ะเออ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปอยู่กับพี่ไนท์เจ้าของรถกันนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูพี่ไนท์กันดีกว่า โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาพบกับพี่ไนท์นะครับผมพี่ไนท์เจ้าของรถคันนี้นะครับ Z สามร้อยนะครับผมเอ่อเชิญพี่ไนท์ครับ
เอาสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับพี่ไนท์
นายจาก Z สามร้อยเชียงใหม่ไทยแลนด์เนาะ
อ่าเชียงใหม่ไทยแลนด์เนาะคือตัวไหนพี่ ตัวนี้เนาะ
Z สามร้อยใช่
Z สามร้อยไทยแลนด์นะครับ คือตัวนี้เนาะสติกเกอร์ตัวนี้ ครับผม
แต่อันเดิมสามร้อยเชียงใหม่หาย
หาย
พร้อมชิว
ชื่อแตกครับพี่
จุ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 
อ๋อจุจุไว้จุจุไว้ โอเคครับพี่ไนท์เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนว่า Z สามร้อยเนี่ยพี่ไนท์ได้มาอยู่กับมันกี่ปีละ ประมาณ
ปีหนึ่งเจ็ดอะ
ตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดเนาะ โอ้โห
สี่ปีห้าปี
สี่ปีห้าปีประมาณนั้นนะครับผม
ครับ
ก็เป็นรถสี่ปีห้าปีนะฮะถามว่าดูแลรักษาดีก็ดีอยู่นะครับแต่ล้มบ่อยไปหน่อย
อย่าเรียกล้มล้ม
<laughs> ประมาณนั้น ล้มแปะล้มแปะเออล้มแปะดิเออใช่ว่าล้มแปะ โอเคครับพี่ไนท์เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าพี่ไนท์ทำอะไรเกี่ยวกับรถคันนี้ไปบ้างนะครับผม
Okay.
ก็
เอาเริ่มเอาเริ่มจากไหนดิ
อ่าเริ่มจากอ่าฝั่งข้างหน้าแล้วกันเนาะ
ข้างหน้าข้างหน้ามามา
อ่าข้างหน้าจะมีเปลี่ยนเปลี่ยนชิวเปลี่ยนน็อต
ข้างหน้าครับผม ชิวอ่า
น็อตเลสกับน็อตทองเป็น
ชิวชิวนี่เป็นของอะไรฮะ
Z แปด
แปลงเนาะพี่เนาะแปลง
อ่าไม่แปลง Z แปด แต่ตรงรุ่น
อ๋อเป็นชิว
ร้อย
Z แปดใส่
ดู
Z สามร้อยตรงรุ่น
ใช่
นะครับผมโอ้เงาตาแตก
อ่า
เงาตาแตกกันเลยทีเดียวโอเค
แล้วก็มี มีติดฟิล์ม
ฟิล์มครับผม
ฟิล์มเรือนไม้เป็นสีประหลอด
เปิดเดินไมค์ได้ไหมฮะ อ๋อเปลี่ยนให้มันเป็นสีประหลอดเนาะให้มันไม่แพ้สายตาใช่ไหมฮะ
ใช่ก็ ใช่ก็ขี่ไปแล้วก็ตามนี้ตามไม้
โอเคครับ ครับผมไมค์ก็เยอะนะเยอะเยอะเอาเรื่อง
อ่า มีทำสี ดี ไอ วาย เอง
ครับผม
ก็ปิดจุกโชกกับ
ก็ ตัวนี้เนาะ
ตุ๊กตาแฮนด์
เป็น ดี ไอ วาย สีไดสี
ใช่
ครับตุ๊กตาแฮนด์กับปิดหัวโชค
แล้วก็ไล่น็อตทอง
ครับมัดทองเนาะ
ทั้งคัน ไม่เชิงทั้งคันอ่ะ
เกือบเกือบนะ
เกือบเกือบ
ใช้ว่าเกือบเกือบเดี๋ยวเราไปดูหน่อยจุกจิกนะฮะก็ในน็อตทองจุกจิกเกือบทั้งคันนะครับผม
แล้วก็
มีอะไรอีกฮะ
กันรอยถัง
กันรอยถังนะครับเป็นของอะไรพี่จำได้ไหม
นะ จำไม่ได้
หลอกทิ้งไปแล้วนะ
นะร้อยเดียว
อ๋อมาเดี๋ยว อันนี้คือซื้อมาแปะกันไว้เฉยๆเนาะโอเค
แล้วก็ ใช่ แล้วก็เคปล่า
ครับผม
สามเอ็ม
โอเคอันนี้พี่ไปหุ้มมาเนาะเป็นงานหุ้มนะครับไม่ใช่งานเพียวเนาะ
ใช่
ไม่ใช่เพียวคาร์บอนเป็นงานหุ้มคาร์บอน
ทั้งสองใช่ งานหุ้มทั้งซ้ายขวาเลย
ซ้ายขวานะครับ
และข้างล่าง
โอเค
มีปลดเฟรม
กดเฟรมนะครับเป็นของตรงรุ่นป่ะพี่
ซ้ายขวาใช่
ตอนนี้เป็นของตรงรุ่นเนาะ
แล้วก็ แล้วก็ กันโซ่
กันกันโซน่ากับบังบังโซน่าอ่าบังสเตอร์หน้าอ่ะ
โซ่สเตอร์หน้าอ่า แล้วก็ยางหุ้ม
ยางหุ้มเกียร์นะครับ พอบอกราคาคร่าวๆได้ไหมพี่
อ่า
จำได้ไหมโอเคโอเคไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรป่าป่าป่าเราไปต่อดีกว่า
อ่า
โอเคมาดูชุดหน้าชุดหน้ามีอะไรบ้างมีอะไรมั้งมีอะไรไหมชุดหน้าไล่อะไรไว้เปล่า
มีอะไรอีก ชุดหน้าชุดหน้ามีไฟ
ไฟไฟหรี่นะโอ้ไฟหรี่เขียวครับเขียวมณีด้วย
รี เปลี่ยนสีได้แต่ไม่ได้เอารีโมทมา
อ้าวตัวนี้เป็นเปลี่ยนสีได้ อ๋อเป็นไฟหรี่ที่สามารถปรับรีโมทเปลี่ยนสีได้ใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ อ่าน็อตทองบางโคนหน้า
ครับ ลำพองมงคลหน้าโอ้ลูกเต๋าด้วยโอ้โหเซียนการพนันมาเนี่ยโอ้โห
อ่า <laughs>
อะไรกันครับเนี่ย
นะน้ำเต้าปูปลาเอาไม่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 
อ๋อ โอเคครับมาไปต่อมา
ไม่ดีไม่ดี อ่า อก
อกนะครับอ๋อตัวนี้อกล่างเนาะเปลี่ยนอกล่างมา
อกล่าง อกล่างเป็น อ่าคาร์บอน
เป็นคาร์บอนแต่ไม่ใช่คาร์บอน pure เนาะเป็นลายน้ำมา
ลายน้ำ อ่า
อ๋อนี่ไปทำนี่ไปทำมาแล้วใช่ไหมฮะ
คาร์บอนลายน้ำ ทำแล้ว
อ๋อโอเค ยางยางก่อนเอามายาง
ก็ อ่ะ นี่เห็นผ่านๆยางฮีลดี้
ยาง Tinelli นะครับ
ซิตี้แองเจิล
นี่ City Angel นะครับผมของ ซี ที นะ
อ่า
ซี จุด ที ขนาดเท่าไหร่พี่
เห็น อ่าตามยางเลยร้อยสิบทับเจ็ดสิบขอบสิบเจ็ด
ข้างหน้า ร้อยสิบครับ อ๋อ ยางหลังเลยพี่
ยางหลัง ร้อยสี่สิบเจ็ดสิบขอบสิบเจ็ดเหมือนกัน
ร้อยสี่สิบนะฮะเรามาดูข้างหลังกัน
ที่เห็นเป็นสีสีไม่ใช่อะไรงานว่าง
ว่างนะ
เอาปากกาสีมาเขียนเล่น
ว่างจะจัดอีกแล้ว ดี ไอ วาย อีกแล้ว
อ่ะเห็นช่วงท้ายมีกรอบป้ายทะเบียน
ส่วนท้ายนะครับ เพิ่งเปลี่ยนใช่ไหม
ฮะ
ได้ข่าวมาเพิ่งเปลี่ยนใช่ไหม
อ่ะเดิม
อ๋อเดี๋ยว
ทำสีไหม
อ๋อ คืองานดี
ว่างว่าง
ไอ วาย อีกแล้ว
ว่าง
อ๋อคือตัวนี้ดี
อ่า
ไอ วาย อีกแล้ว
ใช่
ครับผม
ไฟเลี้ยวตามแนว
ไฟเตรียมแมวนะครับเตรียมแมวเปิดไฟขอทางได้ไหม
ฝั่งนี้ นะยังไม่ได้ใส่
อ๋อไม่ได้ใส่ใช่ไหม
ยังไม่ใส่ดีเลย
อ๋อผมไปเลี้ยวในตัวด้วยนี่
ใช่
อ๋อเป็นไฟท้ายแต่งเนาะ
ไฟท้ายเรื่องในตัว
เลี้ยวในตัวนะครับ ยอ
อันนี้ไฟเบรก
แล้วใส่เพิ่มทำเพื่ออะไรครับเนี่ย
ตอนตอนเช้าอาจจะไม่เห็นตอนคืนจะเห็น
อ๋อ
ครับผม
อ่าสวย
มี กระจกไฟแฮนด์
อ่าย้ายไปสักไกลเลย ย้ายไปสักไกลเลย
<laughs> กระจกไฟแฮนด์
โอเคมาจบไปแฮนด์ครับ
แล้วก็ไอ้
ชัดไหมพี่
ปลอกแฮนด์เบมโบ
ชัดชัดอะโดมิโนเปล่า
ฮะ <laughs> ล้อเล่น
เล่นมุกใช่ไหมอันนี้เล่นมุกใช่ไหม ตอกแฮนด์โดมิโนฮะตอกแฮนด์โดมิโนเออโดมิโนอ่ะ
อ่าของโดมิโน อ่า ก็ก็บอกเลยว่าก๊อปเกรดเอไม่ต้องถามถึง
ก็ เกรด B เกรด C ไม่เป็นไรพี่มันอยู่ที่มือ
นะห้าร้อยบวกนะ
ถ้าเราบอกแล้ว
โอเค
โอเคมาก็ท่อครับท่อสำคัญเลยท่อ
ท่อ ท่อเปลี่ยนมาก็ตั้งแต่ได้รถใหม่ๆอ่ะสติกเกอร์ก็ลอกหมดแล้วนะ
ตัวนี้ Akrapovic ใช่ไหม
อาคาวิก
อ๋อ โอเค Akrapovic เนาะอ่าสิบสี่นะครับ
สิบสี่นิ้ว สิบสี่นิ้วได้มาเท่าไหร่วะ
เท่าไหร่พี่
สามสี่พันจำไม่ได้แล้ว
อ๋อเป็นของ
ตรงรุ่น
ตรงรุ่นเนาะเป็นพร้อม
ใช่
slip-on
slip-on ตรงรุ่นตัวนี้ไม่ได้เอา cat ออก
อ๋อ no cat นะเออมี cat นะนี่ ใส่ cat อยู่เนาะ
ใช่อยู่
โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ของพี่ไนท์เราคุยกันก่อนว่าของพี่ไนท์เนี่ยพี่ไนท์เคยไปออกทริปกับผมตอนสมัยผมอยู่ไทยเป็นเป็นไทเกอร์เออ คือ Z สามร้อยตัวที่ผมบอกว่าผมจะมารีวิวอีกที แต่ด้านไปล้มก่อน <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมเออนั่นคือทริปแรกนะครับที่ผมไปกับกลุ่ม บี บี อาร์ ใช่ไหม
แต่ไม่ต้องแปลกใจว่าล้อหน้าล้อหลังสีไม่เหมือนเดิม
ใช่ล้อหน้าล้อหลัง
แค่กูเปลี่ยนมา
คือเหตุการณ์นั้นอ่ะ ว่ะ เยอะจังว่ารถเนี่ย เสียงดังจังวะ
อยู่ใต้สะพานลอยอ่ะ
โอเค คือไปชนมาคือพี่ไนท์เข้าไปชนมาไปชนมาแล้วเปลี่ยนแม็กหน้าไม่ใช่ไปชน วูบ
อืมจะเรียกว่าวูบแล้วกันนะ
<laughs> แกวูบ โอเคใช้ว่าวูบดีกว่าโอเคเว้ยยังเหลืออยู่นี่ นี่นี่นี่แอบแอบ
เอากาดหม้อน้ำไหม
นี่นี่มีแอบมีแอบนี่
แอบแอบเหรอ อ๋อตีนเป็ดไง
เห็นไหม ใส่ตีนเป็ดมาด้วย ตีนไก่ใส่ได้ไหม
ได้
เออได้ด้วยเหรอ
ได้มั้ง
ไม่เอาไปทอดก่อนนะ
ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ไม่น่ารอด
เออ โอเคครับก็มีกาดหม้อน้ำอีกอย่างหนึ่งเนาะเป็นของตรงรุ่นนะฮะ Z สามร้อยเนาะ
อยู่ข้างใน ของรุ่น ราคาเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แต่เช็คในเน็ตเอาแล้วกันนะ
ครับผม อืมก็จะประมาณนี้นะครับผมของพี่ไนท์รถของพี่ไนท์เนาะ เป็น Z สามร้อย feeling เป็นไงบ้างพี่การขับขี่
อืมก็ naked bike
ปวดหลังอ๋อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่
สบายนะ
แล้ว sport naked อ่ะก็ ตรงเดียวกับนินจาสี่ร้อยแค่เปลี่ยนจาก full fairing เป็นเปลือย เพิ่ม
อ๋อเป็นเปลือย
โล่งๆใช่อ่ะลืมลืมลืมแฮนด์นี้เป็นแฮนด์แต่งนะ
fairing เนาะ อ๋อของมงกุฎใช่ไหมผมดูมาแล้วเป็นของแบบเดียวกับ
ใช่
พี ซี เอ็กซ์ ผมใส่เลย นี่เฮ้ยไม่ใช่ดิ
แต่
พี ซี เอ็กซ์ กูใส่วะ
แต่แต่ข้อเสียนะหากแฮนด์จะชนเอา
ทำไมอ่ะ อ๋อมันชนถังเนาะ
ใช่เกือบแล้วเกือบเกือบ
เกือบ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 ชน ก็ นี่ก็เป็นสไตล์การแต่งรถนะครับนี่นี่เห็นไหมแอบเห็นนะ มันใส่น็อตซาลาเปามานะแต่มันเอาซาลาเปาไว้ข้างล่างคุณผู้ชมดู
ไม่ใช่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 
เห็นไหมไหมมัน
บูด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 
มันเอาซาลาเปาไว้ข้างล่างคุณผู้ชมดูดูมันทำเออมันเอาน็อตแต่งไปใส่ข้างล่างคุณผู้ชมใครมันจะเห็นอ่ะ
เฮ้ยบูดบูด เฮ้ยไม่ต้องโชว์
เออบอกเลยว่าแล้วว่าเกือบสุดเห็นไหมเกือบสุดอีกนิดนึง
เห็นคนเดียวก็พอ
เราเห็นคนเดียวพออ๋อ
อ่าบางอย่างไม่ต้องให้คนอื่นเห็นก็ได้
อ๋ออย่างนั้นเลยบอก
เออ
โอ้โห อ๋อนี่นี่นี่มีอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมตัวเนี้ยของแรมีอันเดียว ในจังหวัดเชียงใหม่
อะไรวะ
นี่เลย นี่
อ๋อหนวดกุ้ง
อาจารย์ เนี่ยมันคือครอบเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรวะเขาเขาเรียกอะไรดิ
ฮะ
มัน
ฟองน้ำไหม
เอ่อฟองน้ำ ฟองน้ำอะไรวะ ปอกเบรกเออมันเรียกปอกเบรกช่องผมอะเคยใส่แล้ว
เออ
ก็คือผมอะมาบอกวิธีใส่ในช่องแล้วแต่พี่แกน่าจะดันทุลังอะไรสักอย่างนึง แล้วไม่ไปดู
แช่น้ำไง
แล้วไม่ไปดูเว้ยนี่ข้างนี้ใส่ได้เว้ยข้างนี้แม่งขาด
ลืมไงไม่ได้ใส่ไง
ดูดูพี่แกทำ
ไม่ได้ไปแช่น้ำไง
ดูพี่แกทำดูดูอ่า โอเคครับผมก็ประมาณนี้คร่าวๆนะผมไม่คร่าวๆอ่ะก็เกือบละเอียดละ เพราะว่าภายภาคหน้าพี่ไนท์ก็มีแผนไหม
มี
มีแผนจะขยับเนาะ ขยับไซส์เดี๋ยว
อ่า ขยับขยับด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะโอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนกล้องก่อนเนาะครับในภาคหน้าคุณพี่ไนท์ก็มีแผนไหมแผนจะขยับซีซีไหมคันนี้
เปลี่ยนนะน่าจะเปลี่ยนไปด้วยสปอร์ต
สปอร์ตนะฮะเล็งคันไหนไว้ฮะ
อ่า ซี บี อาร์
ซี บี อาร์ อีกแล้ว
อ่าหกเก้าศูนย์ อาร์ นะ
อ๋อ ทำไมต้องเป็น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์
อ่าราคามันจับต้องถึงอ่า
อ๋อมัน
เล่นง่ายๆก็อัพขึ้นนิดหน่อย
คืออัพแบบสามร้อยเป็นหกห้าศูนย์
อ่าใช่แค่นี้ภาระก็เยอะแล้วเนาะ
อืม เสียไหนอีกแล้ว
อ่าแต่แต่ก็ยังยังอีกอีกนานอยู่นะ
อืม อ๋อก็
ก็ก็ขี่คันนี้ไปก่อนแต่เปลี่ยนสีแน่นอน
โอเค อ๋อ
มีโปรเจกต์อยู่
เพราะว่า พี่แกไปดูหมอดูมาท่านผู้ชม
เฮ้ย
อ่าอันนี้ผมพูดจริงๆนะพี่แกไปดูหมอดูมาเถียงหมอดูด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
มันบอกว่าสีไม่เกี่ยว
อืม
คือพี่แก เกิดวันอะไรนะ
เสา
เอาวันเสาร์
อ่า
แล้วพี่แกไม่ถูกกับสีเขียวแต่เอารถสีเขียวไงเขียวทั้งคันเลยดูท่านผู้ชม
อ่าฮะ เฮ้ย
เออ
นิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนไม่เป็นไร
เขียวทั้งคันเลยนะผู้ชมดูอ่า
<laughs>
แล้วเดี๋ยวไปล้มมาครั้งแรกที่เปลี่ยนแม็กนะเปลี่ยนแม็กนี่ดูดิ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 นี่เลย
เนี่ย
เปลี่ยนอันนี้ไปปุ๊บ พี่แกบอกร้านทำสีอยู่ไหนวะ
ฮะอยู่อยู่ไหนวะกูจำไม่ได้แล้วแหละแต่มีแล้วกันนะ
เออ คือพี่แกจะไป
มีเพจเขาแหละ
คือพี่แกทำสีเนาะเดี๋ยวจะไปทำสีอะไรน้ำเงินไม่น้ำเงินก็ดำประมาณนี้
ดำอาจจะเป็นดำล้วนแต่เล่นเล่นสติกเกอร์สะท้อนแสงแทน
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันอีกทีนะครับคุณผู้ชมผมก็ถ้ายังไงพี่ไนท์เอาไปทำเมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะติดตามพี่ไนท์ไปชมอีกทีหนึ่งเพราะเป็นพวกเดียวกันเนาะผมก็ ติดตามกันง่ายๆครับประมาณนั้นใครที่ชอบนะครับผมก็
โอเค
หลังจากนี้มันจะมีคลิปต่อไปเนาะจะเป็นคลิปลองขับขี่รถพี่ไนท์ใครอยากชมก็ติดกดติดตามไว้นะครับผม โอเคพี่ไนท์มีฝากอะไรบอกไหม
โอเค ฮะ ก็ ไม่มีอ่ะไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีแล้วเออโอเค
<laughs> หมดคำพูดแล้วจริงๆ
โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ลาไปก่อนจากเจ้า Z สามร้อย ตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะผมจะทำคลิปขับขี่ลองนะพี่นะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวผมไปลองขับขี่ได้นะครับเดี๋ยวลองขับขี่ของรถพี่ไนท์ก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า
ได้
feeling การขับจะเป็นยังไงครับผม
โอเค
โอเคครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
บาย